สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ข่าวบอกว่ารัฐบาลเตรียมจะลุย และให้สภามีมติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นการปะฉะดะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างพรรค รัฐบาล กับองค์กรอิสระ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากเป็นศึกสงครามอย่างนี้ ก็จะทำให้สังคมยิ่งสับสนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในรัฐธรรมนูญอย่างน้อยฉบับปัจจุบัน พูดถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบขององค์กรอิสระชัดเจน ขณะที่สภาก็มีบทบาทของตัวเองชัดเจน แต่การคานอำนาจซึ่งกันและกันนั้นเป็นหัวใจของรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะเป็นฉบับนี้หรือฉบับไหน จะแก้อย่างไรก็ตามแต่กติกาของประชาธิปไตยจะต้องมี checks and balances คือมีการตรวจสอบคานอำนาจซึ่งกันและกันของอำนาจบริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ การที่มีองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ความคิดพื้นฐานก็คือว่าจะให้อำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่เหนืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ฉะนั้นไม่ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดนั้นประชาชนจะยอมรับต่อเมื่อกฎหมายสูงสุดของประเทศมีกฎมีกติกาว่าด้วยการถ่วงดุลอำนาจ ถ้าหาก ศาลรัฐธรรมนูญกำลังวินิจฉัย เรื่องมีการร้องเรียนการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเรื่องของงบประมาณประเทศ ก็จำเป็นต้องรอให้มีคำวินิจฉัยซะก่อน รัฐธรรมนูญจะแก้อย่างไรไม่สำคัญเท่ากับว่ากระบวนการการแก้ไขนั้นเป็นไปตามขั้นตอนถูกต้องหรือไม่ ถ้าหากเดินหน้าไปโดยไม่สนใจหน้าที่ของ องค์กรอิสระ เกิดมีคำถามกฎหมายขึ้นมาในอนาคต เกิดมีการร้องเรียนมีการฟ้องร้อง ก็จะเป็นความปั่นป่วนสับสนความขัดแย้งในสังคมเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าครับ ฉะนั้น หวังว่า พรรคเพื่อไทยรัฐบาล จะได้สำนึกเรื่องนี้ว่า ยังไงยังไงก็ตามแต่กระบวนการที่ถูกต้องเหมาะสมควรจะต้องเดินตามนั้นแทนที่จะเป็นการเผชิญหน้าและ หักโค่นซึ่งกันและกัน โดยที่ สังคมทั่วไปไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับได้แต่นักการเมืองเท่านั้น
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม